คนเลขสองคนเกิดวันจันทร์ฟังให้ดีนะคะคุณต้องไปหาเหตุแห่งบุญบางคนบอกสองเรื่องแน่เลยเร, <ban. S 2> เรื่องเดียวเรื่องเดียวค่ะให้คุณหาเหตุแห่งบุญหนึ่งเรื่องเช่นเดียวกันทุกวันจันทร์ทุกวันจันทร์ให้คุณหาเหตุแห่งบุญให้เจอทุกวันจันทร์ไปคาบุญวันจันทร์ใส่บาตรวันจันทร์กินเจ semanas, นวันจันทร์ถือศีลวันจันทร์สวดมนต์นั่งสมาธิอย่างแบบเป็นชั่วโมงชั่วโมงในวันจันทร์อะไรอย่างนี้ค่ะที่เป็นมงคลอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นมงคลชีวิตให้ทําทุกวันจันทร์ ให้ทําทุกวันจันหนึ่งเรื่องเร,เรียกว่าเหตุแห่งบุญหาเหตุแห่งบุญให้เจอว่า ه, วันนี้วันจันทำบุญแล้วเฮย้ยวันนี้วันจันเจอแล้วนะคะแค่ยิ้มให้ตัวเองบอกรักตัวเองแบบแต่รักนะรักนะอันนี้ไม่เอานะคะอันนี้ cancel cancel คือไม่เกิดขึ้นแน่นอนแต่ถ้ารักตัวเองจริงๆเฮย้ยทำไมมันอีอย่างี้เคยไหมมันเขี้ยวรักตัวเองจากข้างในอี๋ทำไมมันสวยจังวะทำไมมันดีจังวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันเนี้ยได้แน่นอน น,นี่ได้แน,น่นอนนี่เรียกเหตุแห่งบุญหรือบอกรักสามีอย่างสุดซึง้งบอกรักลูกอย่างสุดใจกอดลูกหอมลูกแล้วก็ให้พรล,ลูกนี่ก็คือเหตุแห่งบุญบุญไม่ได้เรื่องที่จะต้องออกไปเสียเงินนะคะแต่ถ้าทําได้ก็ต้องไปวัดทําบุญบ้างอะไรบ้างเป็นเรื่องปกติของมนุษย์อยู่แล้วแต่เหตุแห่งบุญที่หาง่ายที่สุดคือในบ้านโทรหาพ่อแม่ก็เป็นเหตุแห่งบุญให้พรล,ลูกก็เหตุแห่งบุญให้พรสามีบอกรักสามีก็เหตุแห่งบุญหาเหตุแห่งบุญให้เจอหลังจากนั้นนะคะสิ่งที่คุณจะได้รับนะคะฟ คุณจะมีฐานะดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตาฟันยับนะฮะฟันยับนะฮะคุณจะเปลี่ยนฐานะคุณจะมีฐานะที่ดีขึ้นแบบผิดหูผิดตาคําว่าฐานะคุณอย่าลืมนะฮะวันนี้คุณมีเงินหนึ่งพันเพราะคุณหาเหตุแห่งบุญเจอทุกวันจันไปเรื่อยไป,ไ,ดดอไปเรื่อยๆผ่านไปไม่กดดันตัวเองทําไปเรื่อยๆคุณรู้ไหมมันจะมีจังหวะชีวิตให้คุณอ้ยไม่ตายแล้วเฮ้ย ทำไมเงินในบัญชีไม่งมีห้าแสนมันเป็นปีได้ยังไงนี่เป็นการเปลี่ยนฐานะแล้วค่ะจากคนมี1นึ่พันเป็นห้าแสนมันจะอัตโนมัติหน้าการเปลี่ยนฐานะหรือฐานะที่ดีขึ้นแน่นอนค่ะทุกอย่างจะทวีคูณฟังให้ดีนะคะคำว่าฐานะมันเปลี่ยนได้หมดเลยอย่างเช่นจากเคยมีรถมอเตอร์ไซค์คุณอาจจะมีรถกระบะอาจเคยมีรถกระบะคุณอาจจะซื้อรถเก๋งเพิ่มอาจจะมีรถเก๋งแบบธรรมดาคุณอาจจะไปมีรถแบบหกฐานะรถแบบขั้นใหญ่ๆอะไรแบบนี้ค่ะหรือรถแบบหลายๆที่นั่งอะไรแบบนี้ค่ะ นี่เรียกว่าการเปลี่ยนฐานะใช่ค่ะแม่หมอค่ะแม่หมอนะ,ะแม่นนะคะบอกเลยอย่ามาเล่นนะคะ <c oughs> เออแม่หมอมาเองนะคะคุณจะได้เปลี่ยนฐานะค่ะคนเกิดวันจันทร์หาเหตุแห่งบุญแค่เรื่องเดียวคุณจะเปลี่ยนฐานะฐานะชีวิตคุณจะเปลี่ยนนะคะคุณจะพลิกชีวิตชาตินี้ค่ะไม่รอชาติหน้าที่สําคัญที่สุดฟังดีๆคุณรู้ไหมว่าคุณนะคะจะหยิบจะจับจะทําธุรกิจกําไรจะงามกว่าคนอื่น คนเกิดวันจันทร์คุณจะหยิบจะจับจะทําธุรกิจอะไรก็แล้วแต่ค่ะกําไรคุณจะงามกว่าคนอื่นยกตัวอย่างคนนี้โอ้ยขายมาต้องนานกําไรห0 0พันคุณขาย3มวันกําไรหกพันคนวันจันทร์จะเจอแบบนี้บ่อยมากค่ะคนวันจันทร์จะเจอในเรื่องของการได้เงินมากกว่าคนอื่นได้ซักมากกว่าคนอื่นได้เกี่ยวกับกําไรอะไรที่เป็นกาไรมันจะงามกว่าคนอื่น มันจะงอมันจะงามกว่าคนอื่นนี่คือคนเกิดวันจันทนะจ๊ะสีที่คนวันจันทร์ควรจะกรีดวีดไว้ที่สุดนะคะเห็นไม่ได้เห็นต้องกรีดเห็นไม่ได้เห็นต้องรวยรวยรวยเห็นไม่ได้เห็นต้องเอามาจับมาใส่มาคำมาเกาะสีนั้นก็คือสีทองฟังนะคะทําไม่ได้ให้จดนะเพราะมันจะเปลี่ยนชีวิตคุณถ้าคิดว่าไม่อยากเปลี่ยนชีวิตอยากอยู่เหมือนเดิมคุอยู่ตอนนี้ก็ดีอยู่แล้วก็ไม่ต้องจําไม่ต้องจดโอเคไหมคะเพราะมันจะเปลี่ยนชีวิตให้ได้เฉพาะคนที่เชื่อเท่านั้น แล้วเปลี่ยนได้ทุกคนด้วยบอกเลยค่ะฟังปัตชนิตาทุกคนค่ะเพราะชนิตาไม่ได้มาดูดวงให้ใครง่ายๆนะคะคนพันล้านไม่มาดั้งดูดวงให้ใครง่ายๆแล้วจ้ะเธอนะคะสีที่คนวันจันทร์ค่ะควรเห็นแล้วแบบขัางใครที่สุดคือสีทองสีทองสีทองนะคะที่คุณเห็นแล้วคุณจะต้องแบบรวยรวยรวยกรีสีทองสีทองรวยหรือไปเห็นอะไรที่เป็นทองหรือเวลาไปวัดพยายามไปปิดทอง ที่พระพยายามไปปิดทองนะคะใจกะหมอหมอพี่พรนะคะหมอครูพี่พรฝันยับไม่ใช่ฝันทงนะเออคอมเมนต์มันช้านะอันนี้ทีนี้นะคะเพราะฉะนั้นใครที่เกิดวันจันทร์สีทองจะเป็นสีบาร,รมีสีทองจะเป็นสีทางลัดสีทองจะเป็นสีที่ทําให้คุณรวยไวขึ้นทําอะไรสําเร็จไวขึ้นไม่ต้องรอนานนะคะครูพี่พรฝันยับค่ะรับประกันค่ะชัวร์ไม่มวนิ่มนะคะเพราะฉะนั้นลองดูนะคะ ถ้าคุณเห็นอะไรสีทองให้คุณขัางใครกับสีทองไปเลยนะคะอะไรที่เป็นทองให้คุณขัางใครไปคุณไปเห็นเขาขายอะไรอะไรที่เป็นสีทองหรืออะไรเงี้ยะซื้อมาเลยค่ะเอามาเลยค่ะหรือเห็นเสื้อสีทองหรืออะไรที่เป็นทองที่คุณอยากได้อยากเก็บอยาก,ยากนั่นแหละเป็นตัวทําให้คุณสําเร็จย่นระยะเวลาไวขึ้นนะคะอ่าคนต่อไป